ทำอะไรไว้เบนนั่นมันเงินกูนะเอาคืนมานะเว้ย
เงินอะไรของมึงเฮ้ยนี่มันเงินกูกูแค่ทำเงินตกแล้วกูก็หยิบเงินของกูขึ้นมามันเป็นเงินของมึงได้ยังไงเล่า
โห มึงนี่หน้าด้านจังเนาะก็เห็นอยู่ว่ามึงกำลังเก็บเงินกูอะ
อะไรมึงพูดอะไรของมึงกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ได้ เงินแค่20 บาทกูไม่เอาก็ได้เว้ยถือว่าทำบุญให้หมามันแล้วกัน ฮัลโหลพี่โจ๊กพี่ช่วยไปดักรอไอเมย์ที่หน้าบ้านพี่หน่อยสิ คืองี้เมื่อวานฉันไปเก็บเงินลูกค้าได้มาตั้ง 80,000 เชียวนะ แต่ฉันดันลืมไว้ใต้เบาะรถอะสิไอเมย์มันก็ไม่รู้ซะด้วยเห็นบอกว่ารถเก่าแล้วจะเอาไปขาย ฉันติดต่อมันไม่ได้โทรไปมันก็ไม่รับสงสัยคงเอาไปขายแถวๆบ้านพี่นั่นแหละ ยังไงพี่ก็ไปดักรอไอเมย์แถวหน้าบ้านพี่ให้หน่อยนะ
ตั้ง 80,000 เชียวนะ ไม่ได้ละแบบนี้กูต้องรีบไปดักรอนางเมย์มาหน่อยละ เฮ้ยทางนี้ พังเข้าแล้วไอ้ยะ
โอ๊ย
หยุด หยุด
โอ๊ยไอ้จมูกโตมึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงอยากตุ้ยหรือไง
มึงหยุดก่อนกูมีเรื่องจะคุยกับมึงด่วนๆเลย
คุยเรื่องอะไรอะ
คือ กูได้ข่าวมาว่ามึงจะขายรถคันนี้ใช่ไหม พอดีเลยเมียกูเนี่ยต้องการใช้รถด่วนเลยว่ะงั้นกูซื้อต่อมึงแล้วกันนะ
อ๋อได้ดิงั้นกูขายให้มึงสัก 30,000 แล้วกัน
30,000 เลยเหรอวะ 30,000 นี่ราคาเกือบเท่ารถมือหนึ่งเลยนะเว้ย
งั้นมึงก็เก็บเงินของมึงไปซื้อรถมือหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่นะใจเย็นก่อนกูไม่ได้หมายความว่ากูจะไม่ซื้อ งั้นกูขอตรวจเช็คสภาพดูก่อนได้ไหมล่ะ
เออโอเค
ยิดแต่อินเงาปะ โอ้ ขอดูก่อนนะ ถอยไปนิดนึงโอเค อ๋อไม่ใช่นี่มันรูจมูก รูเปิดเบาะอยู่นี่ มึงช่วยหันไปฝั่งนู้นหน่อยดิเดี๋ยวกูขอเช็คดูความเป็นส่วนตัวหน่อย
โอเค
โอ้โหมึงจะขายตั้ง 30,000 โอเคเมย์ตกลง 30,000 ก็ 30,000 นี่กูเห็นมึงเป็นเพื่อนที่ดีนะเนี่ยกูก็เลยยอมซื้อในราคาเนี้ย
เฮ้ยขอบใจมึงมากเลยนะเว้ยที่เห็นกูเป็นเพื่อนน่ะงั้น
เฮ้ยยินดีนะยินดี
งั้นมึงก็จ่ายตังค์มาดิ
อ๋อได้ดิ อันนี้กูพกมาพอดีเลย 30,000
โอ้ยขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย
โอเค
กูไปละ
เจอกัน
โอเค
แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างครบใช่ไหมพวกใบ
อยู่ใต้นั้นแหละอยู่นั้นแหละ
คู่มือรถอะไรพวกเนี้ย เออ
อ้าว หนูให้เงินพี่30,000ไปซื้อปุ๋ยไม่ใช่หรอ แล้วไหนปุ๋ยอะแล้วนี่รถใครเนี่ย
คืออย่างนี้นะที่รัก <coughs> วันนี้เราสองคนเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่รักรู้ไหมเพราะว่าพี่เนี่ยซื้อรถคันนี้ต่อจากนางเมย์มัน30,000แล้วที่รักดูนี่ แทนแทนแทน
โห พี่เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
คืออย่างนี้นะที่รักคือเมื่อกี้เนี่ยพี่ไปแอบได้ยินตอนที่ซีนคุยโทรศัพท์อะแล้วก็ซีนอะมันบอกว่ามันลืมเงิน 80,000 ไว้ในใต้เบาะของรถเมย์นี่แล้วเมย์มันก็ไม่รู้ไงมันจะเอารถคันนี้ไปขายต่อแล้วพี่ก็เลยรีบไปดักมันดักหน้ามันเพื่อไปซื้อรถคันนี้ต่อจากเมย์มันเนี่ยพี่ก็เลยจ่ายให้มัน 30,000 และสิ่งที่ได้มาคือโอ้โหล้ำค่ามากเลยที่รัก
แหม ผัวใครเนี่ย ฉลาดสุดๆไปเลย ฮะ เดี๋ยวนะ นี่มันแบงกาโมนี่ แบงกาโมทั้งหมดเลย ไอ้เบสไอ้ผัวเฮงซวย นี่มึงโดนสองพี่น้องนั้นหลอกมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ฮะเป็นไปได้ไงวะ
มึงมานี่เลยนะ มึงมานี่เลย มึงไปกินหญ้ากับควายหลังบ้านมึงไป
โอ้ยเจโอ้ที่รักเอ้ยที่รัก บ้านเราไม่มีควายสักหน่อยที่รัก
มึงแหละควาย